ขวดน้ำที่เราดื่มกันนี่แหละทุกวันเลย เราจะเห็นได้ว่ามีเยอะมาก ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นเสื้อยืดที่เราสวมใส่กันได้ค่ะ ตอนนี้นะคะแพรยืนอยู่อีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือธุรกิจปราบขยะนั่นเอง กับเจ้าของธุรกิจนะคะ นั่นก็คือคุณธีรวงศ์นั่นเอง สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอถามก่อนเลยค่ะว่าธุรกิจปราบขยะเนี่ยมีความพิเศษยังไงคะ
ของเราเป็นแฟรนไชส์รีไซเคิลขยะสำหรับคนที่ต้องการรับซื้อของเก่าครับแต่ไม่รู้เริ่มต้นยังไง ก็คือเราทำงานผ่านระบบออนไลน์
ค่ะ
คอมพิวเตอร์เป็นเทคโนโลยีเครื่องใหม่
แล้วการปราบขยะนี่คือเราปราบยังไงคะพี่
คือปราบขยะเราก็เริ่มตั้งแต่คัดแยกจากตามบ้านฮะแล้วเราก็เปิดร้านรับซื้อของเก่าวิ่งหาลูกค้านำมาแปรรูปคัดแยกให้ถูกต้องตามกระบวนการแล้วก็ทำการขายต่อได้ครับ
อ่าเรามาดูถึงขั้นตอนบ้างดีกว่านี่ พออัดออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรบ้างคะ ถ้าเรานำไปรีไซเคิลแล้ว
คือตัวนี้เราก็รีไซเคิลเป็นอลูมิเนียมอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เป็นผลิตชิ้นงานแล้วแต่เลยครับ
ค่ะ
ส่วนอย่างเช่นพลาสติกเนี่ยถ้าเห็นภาพชัดก็อย่างเสื้อยืดที่น้องใส่เนี่ยก็มาจากพลาสติกตัวนี้ครับ
อืม ค่ะ
อย่างพวกรองเท้าก็เป็นพลาสติกอีกตัวหนึ่งก็คือเอามาทำได้หมดก็เป็นชิ้นงานใหม่อีกครั้งหนึ่งคือธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่มีมนต์เสน่ห์ฮะคือ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีไม่ดีเราไม่เคยกระทบอะไรกับใครอยู่แล้วฮะเรายิ่งกว่ามาม่าอีกฮะเศรษฐกิจไม่ดีคนก็ต้องทิ้งขยะ
<laughs> ค่ะ
น้ำท่วมเราก็สบายพักงานฟรีสองเดือนฮะที่เหลือกลับมาก็ขยะล้นเมืองตอนนี้ยังเก็บกันไม่หมืดเลยเราไม่ต้องห่วงอะไรนะธุรกิจนี้เพียงแต่ว่าขอให้ลงมือทำเท่านั้นแหละ
อืม อ ม อืม โอ้โห ถือว่านำสิ่งที่แบบว่าใช้แล้วนำมากลับใช้ใหม่ได้อีกนะคะถือเป็นการลดเอ่อความสกปรกของโลกด้วย
ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
โอ โอเคโอเคขอบคุณครับ